ระยอง มีท่านประธานในพิธีด้วยความเคารพอย่างสูงครับท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองท่านไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ครับ ตรงหน้า ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ข้าพระพุทธเจ้า นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยผู้นำศาสนา ข้าราชการยิ่ง ที่ได้มาร่วมใจกัน แสดงความจงรักภักดี ในพิธีทางการมุตา และเทิดทูนในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทร่มเย็นต่อประเทศชาติ และนำมาซึ่งความสุขแก่ประชาชนโดยแท้ พระประสงค์จงสัมฤทธิ์ทุกประการ ทรงเป็นร่มฉัตรปกเกศคุ้มเกล้าปวงข้าพระพุทธเจ้า และ
เพื่อพิธีน้อมไหว้ด้วยความนอบน้อมหนึ่งครั้งครับ สารนังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉา สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง
ครับและเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีนะฮะน้อมนำประนมมืออีกวาระหนึ่งครับ ครับ เราเปล่งวาจาว่าสาธุอีกวาระนะครับ สาธุ ครับ กราบขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับ ประธานในพิธีสำคัญในวันนี้รวมทั้ง
โต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحفظ خائفا الجلال المازل والأسير المرقي من كل سوء ومكروه إنك لك الحمد كما ينبغي لعظيم سلطانك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء وتعز من تشاء. محمد صلى الله.
ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังและอวยพระพรแด่พระองค์ท่าน ให้ทรงมีพระนามัยแข็งแรงและทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และความเจริญมั่นคง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำขอให้ทุกสิ่งที่ทรงกระทำในวันนี้เป็น
ให้พระองค์ทอแสงเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่พึ่งอาศัย ขอทรงเมตตา เสมอไป ท่านทรงช่วยเมื่อลมหายใจ ทางสวรรค์ พระองค์